ดึงรูปเข้า Canva นะคะ แล้วก็นำไปใช้นะคะ แล้วก็วิธีการแก้ไขแล้วก็ตกแต่งนู่นนี่นั่นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาในหน้า Canva เหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วเราอาจจะมาเลือกเป็น เอ่อ เอ่อ สร้างแม่แบบก็ได้นะคะ เราจะมาสร้างแม่แบบเองแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ เราจะเลือกแม่แบบเอกสารแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นพี่พิมพ์อาจจะเลือกเป็น เอ่อ Instagram Post แล้วกันนะคะ เลือก Instagram Post ขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนก็จะได้หน้าเปล่านะคะ หน้าเปล่าๆแบบนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Canva ฟรีนะคะ Canva ฟรีนะคะ ก็วิธีการนำรูปเข้ามานะคะ ก็ไปที่อัพอัปโหลดรูปแบบนี้นะคะ เราจะสามารถที่จะอัปโหลดรูปนะคะ ได้ทั้งวิดีโอเสียงนะคะ แต่ว่าในตัวของ Canva เนี่ย ถ้าเป็นฟรีเนี่ย ก็จะมีการ limit ในการไฟล์งานนะคะ ในการแบบไฟล์วิดีโออะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถ้าเป็นโปรเนี่ยก็แบบฟรีเลยค่ะ ได้ตามอัธยาศัยเลยนะทุกคน โอเค แล้วก็เลือกมาอัปโหลดไฟล์ไฟล์งานสักสักงานหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอ เลือกเป็นอันนี้ละกันดีไหมเอ่ย ดีไหมพี่พิมพ์จะเลือกอัพเป็นอยากได้เป็นรูปภาพ เดี๋ยวนะ พี่พิมพ์มีรูปภาพหรือเปล่านะคะ เออ โอเค น่าจะอ่ะเลือกรูปนี้มาแล้วกันนะคะ พี่พิมพ์มีอ่ะรูปภาพสติกเกอร์รูปหนึ่งละกัน จะเป็นรูปจริงๆ เป็นรูปอะไรก็ได้นะทุกคนอ่ะแล้วก็เลือกเป็นรูปภาพเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็อัปโหลดเข้ามาแล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นวิธีประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้เราจะสามารถที่จะนำไฟล์งานเนี้ยไปใช้ในที่ต่างๆได้ จะใช้ไปตกแต่งงานได้ หรือว่าเราจะทำ planner ขายให้ดูเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น เราก็สามารถนำไฟล์งานรูปภาพของเรา หรือว่ารูปภาพที่เราซื้อมา หรือว่าเราผลิตเองทำเองเนี่ย เอามา add ใน planner ของเรา หรือว่า งานของเรา หรือให้ลูกค้าอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เนาะ ก็ตกแต่งได้ตามตาม ฟรีสไตล์ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราได้ไฟล์งานมาแบบได้รูปภาพดึงรูปภาพเข้ามาเนี่ยอัปโหลดเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะอัปโหลดแบบนี้จริงๆแล้วเราก็สามารถเปิดไฟล์งานขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถโยนงานลงมาได้เลยเหมือนกัน เดี๋ยวพี่พิมจะลองทำให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวจะลองโยนงานให้ดูนะคะ เดี๋ยวลองโยนสมมติว่าพี่พิมพ์มีไฟล์งานนะคะ แล้วพี่พิมพ์จะโยนเข้ามา พี่พิมพ์ก็จัดอย่างนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็คลิกค้างแบบนี้นะคะ แล้วก็โยนลงมาแบบนี้เลยนะคะ เอ่อ ทีนี้เขาก็จะเข้ามาอยู่ในไฟล์งานของเราเลยง่ายๆนะคะ เห็นไหมกำลังมาแล้ว เห็นไหมตอนนี้ก็คือรูปนี้นี่เองนะคะ นี่รูปนี้นะคะ ก็มาอยู่ในไฟล์งานของเราแล้ว เออ ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการดึงงาน ดึงรูปเข้ามานะอ่ะพี่พิมพ์ไม่มีรูปที่เอ่อเป็นเขาเรียกไง รูปที่เป็นแบบอย่างเงี้ย พี่พิมพ์จะยกตัวอย่างสมมุติว่าเอ่อพี่พิมพ์มีรูปภาพนะคะ พี่พิมพ์ก็ไปที่รูปภาพ แต่ว่าพี่ไม่มีไฟล์รูปภาพตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะยกตัวอย่างมาแล้วกันนะคะ อาจจะเป็นอ่า รูปอะไรดีเอ่ย เอ่อรูปผู้หญิงคนนี้ละกันอ่านะคะ ถ้าเป็นในส่วนของโปรเนี่ยเราก็สามารถตัดพื้นหลังออกได้ด้วยใช่ไหมเอ่ยทุกคน ตัดพื้นหลังออกได้ด้วยนะอ่าตัดพื้นหลังออกได้ แต่ว่าถ้าเราเป็นเอ่อ Canva Canva ฟรีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะมีการตกแต่งรูปเหมือนกับการใช้พวกฟิลเตอร์อย่างนี้นะคะ การใช้ฟิลเตอร์แบบนี้นะ อย่างเช่นการเปลี่ยนเห็นไหมเอ่ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่พิมพ์ขอ Control Z อ่านี่เป็นอย่างนี้นะ พอเราแก้ไขเนี่ยโดยการใช้ฟิลเตอร์เนี่ยรูปมันก็จะมีความเป็นแบบเห็นไหมมีความเป็นวินเทจมากขึ้นนี่นู่นนี่นั่นนะคะ เราก็สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นี่ฟิลเตอร์ทั้งหมดเนี่ยเราก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ หรือจะให้เขาเป็นขาวดำแบบนี้ก็ได้นะคะ เลือกฟิลเตอร์ได้จะปรับแสงสีจะปรับให้เราสว่างขึ้นไหมอะไรเนาะก็ได้ตามอัธยาศัยเลยนี่นะคะ แล้วแต่ชอบเอาไปตกแต่งพวก Instagram อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างนี้นะทุกคน ถ้าสมมติว่ารูปนี้คือรูปของเราแล้วเราอยากที่จะ อยากที่จะให้ Instagram ของเราเป็นโทนสีแบบโทนสีเดียวกันหมดเนี่ยเราก็มาตรงแก้ไขแบบนี้เนาะแล้วก็เลือกรูปนะคะเออเลือกรูปของเรานะคะ ให้มีความแบบนี่อย่างนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเอาไปตกแต่งได้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะให้รูปของเราเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นเราก็กดตรงนี้นะคะ กดตรงรูปแบบนี้นะ แล้วขยายใหญ่ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราต้องการให้รูปเนี่ยมันอย่างอย่างเนี้ยมันแบบมันดูแบบเต็มไปใช่ไหมทุกคน มันดูเต็มไปเราอยากเห็นแค่ครึ่งตัวอย่างเงี้ย เราก็ double click ไปที่รูปแบบนี้นะคะทุกคน double click ไปที่รูปแล้วก็ดึงอย่างนี้นะ double click ก่อนนะทุกคน ไม่งั้นมันจะไปทั้งหมดนะอ่ะอย่างเงี้ย double click แล้วก็อ่ะเราก็ได้ขึ้นมาเป็นอีกรูปหนึ่งอ่ะ double click อย่างนี้นะคะทุกคน double click อย่างนี้แล้วก็ดึงรูปอย่างนี้นะเออดึงรูปอย่างนี้อ่ะดึงอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม Ctrl Z ให้ดูว่าเออมันต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็กลับมาอย่างนี้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน